เนี่ยทำด้วยหินทรายแดง
อันนี้ยุคสร้างยุคไหนท่าน
ไอ้นี่ยุค ที่เรียกว่า ยุคอโยธยา ชื่อว่าพระพนมวังกับนางเสดียงทอง
เคยมาที่นี่เหรอ
เขาให้มาบูรณะเมืองนี้ด้วย เนี่ยก็มาทำอันนี้ไว้ แต่ว่าพระพนมวังนางเสดียงทองไม่ได้มาอยู่ เขาให้ ไอ้พวก ขุนนางเขาอะมาซ่อมเมืองเวียงสะไม่รู้มาทำอันนี้ไว้ ให้ซ่อมเมืองชัยยาเมืองเวียงสะ ตัวเขาเอาไปทำที่เมืองนคร อันนี้เป็นสมัยอโยธยา ก่อนอยุธยานะ มันจะซ้ำกันซ้อนกันอยู่ อโยธยาแล้วพอ พระเจ้าอู่ทองย้ายไปสร้างเมืองใหม่ ก็เป็นอยุธยา ไอ้นี่เป็นอโยธยา แล้วก็ ไอ้กรมศิลปากรเขาไม่รู้อโยธยามันเคยมีก่อนอยุธยา มันเหมาว่าเนี่ย เป็นอยุธยาศิลปะอยุธยา แต่มันไม่เหมือนอยุธยา เขาก็บอกเป็นศิลปะก่อนสมัยอยุธยานี่อย่างเนี้ย ไม่รู้ เรามาเนี่ยเรารู้ดีศิลปากรอีก